ก็มีการมอบเหรียญกล้าหาญให้กับตัวเองด้วยนะทั้งที่แบบเออไม่ไม่ได้ทำอะไรเลยอะแล้วเวลาแบบจะเจรจาอะไรเงี้ยต้องใส่แบบเหรียญกล้าหาญเต็มยศด้วยนะแบบ เอ๊ะอะไรอะไรเงี้ยเริ่มจะไม่ปรากฏตัวต่อสาธารณะอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ากลัวถูกลอบฆ่าอะไรอย่างงี้ด้วยนะพอหมดประโยชน์แล้วอะคนที่มีอำนาจเขาจะจัดการกับคนที่หมดผลประโยชน์ยังไงอะไรเงี้ยมันน่าสะเทือนใจมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนหนึ่งใน and book นะคะวันนี้หนึ่งจะมารีวิวหนังสือที่เสียดสีสังคมได้อย่างโหเจ็บแสบแล้วก็เจ็บปวดมากๆเลยค่ะก็คือเรื่องนี้ค่ะ Animal Farm นะคะไร่ของผองสัตว์ค่ะก็หนังสือเรื่องนี้นะคะเป็นวรรณกรรมเสียดสีสังคมนะที่พอหนึ่งอ่านแล้วอ่ะหนึ่งไม่อยากกลับไปอ่านซ้ำเลยค่ะเพราะว่าอุ้ยมันมันเจ็บปวดมากๆจริงๆนะรู้สึกสงสารสัตว์ที่อยู่ในไร่มากๆเลยค่ะมันแสนจะเจ็บปวดแล้วก็ทุกข์ทรมานมากๆเลยค่ะก็คำพูดของเรื่องนี้นะคะเขาบอกว่าสัตว์ทุกตัวเท่าเทียมกันค่ะแต่สัตว์บางตัวเท่าเทียมกันมากกว่าสัตว์อื่นๆค่ะเหล่าสัตว์นะคะที่อยู่อาศัยนะคะในไร่ของแมนเนอร์เนี่ยถูกเจ้าของนะคะไร่เนี่ยปกครองอย่างไร้เมตตาค่ะกระทั่งวันหนึ่งนะคะพวกสัตว์ในไร่เนี่ยลุกขึ้นมาค่ะขับไล่มนุษย์ออกไปนะแล้วเปลี่ยนไร่แห่งนั้นนะคะกลายเป็นไร่ของผองสัตว์ค่ะก็คือตามชื่อเรื่องเลยนะที่ที่สัตว์ทุกตัวนะคะต่างเท่าเทียมกันค่ะผลผลิตนะคะในไร่เนี่ยแบ่งสรรอย่างยุติธรรมค่ะแล้วก็ไม่มีสัตว์ตัวใดนะคะที่ถูกกดขี่ค่ะแต่ในไม่ช้านะคะที่พวกหมูเนี่ยซึ่งมีสติปัญญามากกว่าสัตว์ตัวอื่นในไร่นะคะเริ่มเข้ามาจัดการเรื่องต่างๆภายในไร่แล้วก็เริ่มค่อยๆนะยึดอำนาจการปกครองนะคะเนี่ยแหละคือจุดเริ่มต้นนะคะที่นำไปสู่บทสรุป อันน่าสะเทือนใจของไร่แห่งนี้ค่ะหน้าปกอาจจะดูแบบเอ้ยน่ารักน่ารักนะแต่โห เรื่องของในนี้นะคะคือที่สุดเลยอะเออจะเป็นหนังสือเล่มบางๆนะคะเหมือนเปิดออกมาเนี่ยมันจะมี ก็จะมีแบบแนะนำตัวละครด้วยภาพในเล่มของเขาแบบน่ารักมากๆเลยค่ะก็จะเป็นนิยายแบบปกติเลยนะแต่ว่ามีภาพประกอบค่ะหนึ่งรู้สึกว่าหนังสือเล่มนี้พอมีภาพประกอบนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยอ่านง่ายขึ้นนะเออมันจะมีแบบเป็นสีสันสีสันอะไรอย่างนี้ด้วยแต่ว่ามันก็ไม่ได้ทำให้เนื้อเรื่องของเรื่องนี้นะคะถูกลดทอนความโหดร้ายไปเลยนะอืม ประมาณแบบนี้หนึ่งอะสงสารตัวละครแบบม้าตัวนี้มากเลยค่ะเขาชื่อม้าบ็อกเซอร์นะคะบอกเลยว่า ม้าตัวนี้เป็นคนที่ขยันมากๆแล้วก็ตอนที่ปฏิวัติอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีแบบโอ้โห เราจะมีสวัสดิการอะไรให้อะไรแบบเกษียณอะไรอย่างงี้ด้วยแล้วม้าตัวนี้ก็รู้สึกว่าเขาทำหน้าที่ของเขาได้แบบดีมากๆขยันมากๆอดทนมากๆแล้วเขาก็เฝ้าฝันภาพในอนาคตของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจากการที่หลังถูกปฏิวัตินะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะตัวละครตัวเนี้ยมันมันมันน่าสงสารมากๆเลยอ่ะเออมันเป็นตัวละครที่ทำให้หนึ่งอ่ะ ไม่กล้าจะอ่านเรื่องนี้ซ้ำเลยค่ะตัวละครตัวหนึ่งอะค่ะหรือว่าชีวิตของคนหนึ่งอ่ะมันจะต้องแบบ เออโหดร้ายได้ขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยเป็นตัวละครที่หนึ่งรู้สึกสะเทือนใจมากๆตอนที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้เลยค่ะเออเป็นตัวแทนของคนที่ซื่อสัตย์ขยันทำงานหนักอะไรเงี้ยค่ะแต่สุดท้ายแล้วอ่ะพอหมดประโยชน์แล้วอ่ะเออคนที่มีอำนาจเขาจะจัดการกับคนที่หมดผลประโยชน์ยังไงอะไรเงี้ยมันมันน่าสะเทือนใจมากๆเลยค่ะก็รูปภาพในเล่มคือมีเยอะมากๆเลยนะมีโรงเรียนสอนหมูด้วยนะเออดูสิ ก็อันนี้เป็นบางส่วนนะคะก็ตอนแรกๆที่หนึ่งอ่านหนังสือเล่มนี้นะคะแล้วก็สัตว์เนี่ยลุกขึ้นมาปฏิวัตินะคะเออหนึ่งรู้สึกว่าเหตุผลในการปฏิวัติเนี่ยมันค่อนข้างสมเหตุสมผลมากๆเลยนะก็จะมีหมูตัวหนึ่งนะคะในเรื่องนี้หมูจะค่อนข้างมีสติปัญญามากกว่าสัตว์ตัวอื่นๆนะสามารถอ่านหนังสือออกอะไรอย่างงี้ด้วยนะก็จะทำให้หมูเนี่ยได้แบบเหมือนกลายเป็นผู้นำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สัตว์ในเรื่องนี้ถูกกดขี่จากเจ้าของไร่เยอะมากๆเลยนะสัตว์เนี่ยก็เลยลุกขึ้นมาที่จะปฏิวัตินะคะคำพูดปลุกใจในในหนังสือเล่มนี้หนึ่งรู้สึกว่าเออมันมันตรงประเด็นมากๆเลยค่ะเขาบอกว่ามนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะชนิดเดียวที่บริโภคนะคะแต่ไม่ผลิตคนนะคะไม่ได้ผลิตน้ำนมไม่ได้วางไข่อ่อนแอเกินกว่านะคะจะลากคันไถค่ะกระนั้นนะคะคนเนี่ยกลับเป็นเจ้านายเหนือสัตว์ทั้งหมดแบ่งปันกลับคืนเพียงเล็กน้อยนะคะแค่ไม่พอให้สัตว์เนี่ยอดตายเท่านั้นค่ะแล้วก็ที่เหลือหลังจากนั้นนะคะคนเนี่ยก็เก็บไว้ใช้เองบริโภคเองค่ะก็พวกสัตว์เนี่ยได้แบบคลากไถพื้นดินนะมูลของสัตว์เนี่ยก็เอามาเป็นปุ๋ยได้นะคะแต่ว่าสัตว์เนี่ยไม่มีสักตัวเดียวที่ได้ครอบครองสมบัติเหล่านั้นเลยค่ะหรือวัวนะคะที่ผลิตน้ำนมเนี่ยได้เป็นพันแกลลอนนะคะก็เกิดอะไรขึ้นกับน้ำนมเหล่านั้นนะที่ควรจะใช้เลี้ยงลูกวัวนะคะเพื่อให้เติบโตแข็งแรงเนี่ยแต่ว่าทุกๆอย่างหยดของน้ำนมเนี่ยไหลลงสู่ลำคอของมนุษย์ค่ะแล้วแม่ไก่ล่ะวางไข่ไปมากมายเท่าไหร่ในปีก่อนแล้วกี่ฟองกันน่ะที่ได้ฟักออกมานะคะเป็นลูกเจี๊ยบไข่ที่เหลือทั้งหมดนะคะถูกนำออกไปแบบขายในตลาดน่ะแล้วก็กลับเป็นแบบเออเงินให้กับมนุษย์นะแล้วก็เอาไว้กินไว้ใช้ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะม้าเนี่ยต้องอุ้มท้องนะคะต้องลากไถแบบทุ่งนาอะไรเงี้ยแล้วได้อะไรกลับคืนมาบ้างคือไม่มีเลยแล้วก็ถ้าใช้แรงงานไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะเออแบบเจ้าของไร่เนี่ยก็จะขายให้พ่อค้าแบบเนื้อค่ะไปฆ่าไปเชือดอะไรเงี้ยแล้วก็นำเงินออกมานะคะแล้วก็เอา สัตว์เนี่ยที่ถูกเชือดเนี่ยก็ให้เป็นอาหารหมากินอะไรเงี้ยเออพอเหมือนพวกสัตว์อะค่ะได้ยินคำปราศัยอย่างเงี้ยทุกคนก็เออมันก็น่าเห็นด้วยนะแล้วก็รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำไปอ่ะมันมันเพื่อมนุษย์หมดเลยนะมันไม่ได้อะไรกลับคืนมาให้กับเหล่าสัตว์เลยอะไรเงี้ยค่ะนอกจากอาหารที่แบบ แค่ไม่ทำให้พวกเขาตายเฉยๆอะไรเงี้ยก็เลยทุกตัวนะคะก็เลยลุกขึ้นมาปฏิวัติค่ะ ยึดไร่ของแมนเนอร์นะคะ เป็นไร่ของตัวเองค่ะ คือเป็นไร่ของผองสัตว์กว่าจะยึดอำนาจเนี่ยก็คือ เอ้ย มันก็สูญเสียเหมือนกันนะ เพราะจะต้องสู้กับมนุษย์นะคะ ที่มีปืนหรือว่าไล่ตะเพิดเจ้าของไร่ไปแล้วเนี่ย เจ้าของไร่ก็จะพาพวกกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องแบบเออต้องต่อสู้กันอีกอะไรเงี้ยเออแล้วพวกสัตว์ทุกตัวเนี้ยคือแบบสู้สุดใจมากพอปฏิวัติได้นะคะ ก็จะมีตั้งกฎขึ้นมาเนี่ยว่าเราเนี่ยจะต้องทำตามกฎแบบนี้นะ เราจะมีสวัสดิการยังไงหลังจากที่เออเรา ทำไร่ของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ตอนที่อ่านหนึ่งรู้สึกว่าสัตว์ทุกตัวเนี่ยภูมิใจมากๆเลยนะคะ ที่เป็นไร่แห่งแรกของอังกฤษเนี่ยที่สัตว์เป็นเจ้าของจริงๆนะสัตว์ทุกตัวนะคะทำงานเพื่อตัวเองนะเพื่อไร่ของตัวเองเพื่อผลผลิตที่เป็นของตัวเองอะไรเงี้ยค่ะเออไม่ได้ทำเพื่อมนุษย์แล้วเนี่ยสัตว์ทุกตัวก็รู้สึกว่าเออฉันภูมิใจมากๆนะคะ แล้วก็มีเพลงเนี่ยที่เหมือนที่เออปฏิวัติด้วยนะแล้วก็ร้องเพลงปลุกใจอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ตั้งบทบัญญัติเจ็ดประการขึ้นมาด้วยค่ะ มันก็คล้ายๆกับเป็นกฎของไร่อะไรเงี้ยบัญญัติเจ็ดประการในเรื่องนี้นะคะ ก็คือหนึ่งอะไรก็ตามค่ะที่มีสองขาเนี่ยคือศัตรูสองอะไรที่มีสี่ขานะคะ หรือว่ามีปีกเนี่ยก็คือเป็นเพื่อนค่ะสามนะคะ สัตว์ต้องไม่ใส่เสื้อผ้าค่ะสี่สัตว์เนี่ยจะต้องไม่นอนบนเตียงห้าค่ะ สัตว์จะต้องไม่ดื่มเหล้านะคะ ก็คือเจ้าของไร่แห่งเดิมเนี่ยเออเป็นคนที่ติดเหล้าอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ชอบมาทารุณกรรมสัตว์อะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยมีบัญญัติข้อนี้ไว้นะ เพราะว่าเออมนุษย์ที่ดื่มเหล้าหรือว่าอะไรที่ดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยจะไม่ดีหกนะคะ สัตว์เนี่ยจะต้องไม่ฆ่าสัตว์อื่นค่ะ แล้วก็เจ็ดนะคะ สัตว์ทุกตัวเนี่ยต้องเท่าเทียมกันค่ะ หลังจากนี้นะคะ สัตว์เนี่ยก็จะปกครองไร่ของตัวเองค่ะ แต่ว่าพอไม่มีคนปกครองอะไรเงี้ย สัตว์ที่คิดว่าตัวเองเนี่ยฉลาดกว่าสัตว์อื่นนะคะ ก็จะขึ้นมาค่ะ ในเรื่องนี้ก็คือหมูนะเออตอนแรกเนี่ยก็จะมีสองตัวเนี่ยที่จะเป็นผู้นำของกลุ่มอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีการ discuss กันนะว่าเออทำแบบนี้ดีไหมทำแบบนี้ดีไหมอะไรเงี้ยค่ะ เราจะสร้างแบบอะไรเพื่อไร่แห่งนี้บ้าง เราจะสร้างกังหันลมนะเพื่อให้สัตว์เนี่ยไม่ต้องทำงานทุกวันนะอาจจะทำงานอาทิตย์ละสามวันอะไรเงี้ยค่ะ มีแบบแผนเกษียณให้สัตว์นะ ถ้าสัตว์ตัวเนี้ยทำแบบงานจนถึงครบอายุเท่านี้เท่านี้เท่านี้อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะได้แบบพื้นที่นี้เพื่อเกษียณแล้วก็จะได้แบบกองฟางหรือว่าได้อาหารเนี่ยเท่าไหร่เท่าไหร่ต่อวันอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะมีแบบแผนการรองรับสัตว์ทุกตัวด้วยนะ พอมันฟังเงี้ยคือมันดีมากๆเลยค่ะ แต่แต่เมื่อมีอำนาจอยู่ในมือแล้วเนี่ยมันจะมันจะเป็นยังไงคะไม่ว่าคนหรือสัตว์เนี่ยเวลามีอำนาจอยู่ในมือนะมันก็โหดเหี้ยมกันทั้งนั้นเลยค่ะ เหมือนหมูสองตัวนี้นะคะ ตอนแรกเนี่ยก็จะ discuss การแบบ เป็นผู้นำของกลุ่มทั้งคู่อะไรเงี้ยค่ะ ใช่ ก็จะรักษาผลประโยชน์ของไร่ แต่ว่าจะมีหมูตัวหนึ่งเนี่ยที่คิดอะไรไม่ค่อยเป็นนะ แต่ว่าไปแอบเลี้ยงหมาที่แบบดุๆมากๆอะค่ะ ไว้ก็คือเหมือนไปเก็บลูกหมามานะ แล้วก็พอวันหนึ่งเนี่ยที่หมาเนี่ยมันเติบโตเต็มที่นะคะ มีแบบหลายๆตัวอะไรเงี้ย ก็นำมาขย่ำหมูอีกตัวหนึ่งยึดอำนาจขึ้นมาแทนนะคะ แล้วก็ถ้าใครหือเนี่ยให้หมา เหล่านี้ ขย่ำคอสัตว์ตัวอื่นค่ะเออทุกคนเนี่ยก็จะถูกปกครองนะคะภายใต้ความกลัวหมาของแบบเออในเรื่องนี้นะเออก็เหมือนใช้แบบใช้ความกลัวของคนอื่นนะเพื่อก้าวขึ้นสู่อำนาจอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็หมูตอนนี้ก็คิดอะไรไม่ค่อยเป็นนะแต่ว่าจริงๆมันก็ มันก็อาจจะมีความฉลาดเหมือนกันนะไม่งั้นมันก็ไม่ขึ้นสู่อำนาจขนาดนี้นะคะก็เอาแผนของหมูอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่คิดอะไรเงี้ยค่ะมาแบบมาทำให้ในไร่นะแล้วก็บอกแบบ เหมือนหลอกสัตว์ในเนี้ยว่าเออเนี่ยเราต้องทำงานให้หนักนะต้องทำงานให้หนักขึ้นนะเพื่อเพื่อไร่ของเรานะเพราะว่าไร่ของเราเนี่ยเป็นไทยนะคะสัตว์ตัวอื่นนะก็เหมือนแบบเออใช่มันเป็นแบบของไร่ของพวกเรานะเราจะทำงานหนักขนาดไหนเนี่ยมันก็เป็นของเราอะไรเงี้ยค่ะทุกตัวก็เลยขยันขันแข็งในการทำงานมากเลยนะคะถึงแม้ว่าพอทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยมันจะ มันจะหนักกว่าเดิม อาหารก็ไม่พอกินเหมือนเดิมชีวิตในไร่อะค่ะมันยิ่งแย่ลงแย่ลงแย่ลงอะไรเงี้ยเออมันแย่ไงนะต้องแบบไปอ่านดูมันคือมันโหดร้ายมากๆเลยนะคะแล้วหมูเนี่ยที่ ที่มีอำนาจนะก็เริ่มที่จะอ่ะ ฉันไม่ทำงานเออเพราะว่าฉันบอกว่าฉันอะใช้สมองในการทำงานนะฉันจะต้องเขียนแบบนั่นเขียนนี่อะไรเงี้ยค่ะก็ให้สัตว์ตัวอื่นเนี่ยทำงานแบบใช้แรงงานแล้วก็ฉันเนี่ยจะไม่ทำเพราะว่าฉันใช้สมองอะไรเงี้ยเออแล้วก็ถ้าสัตว์ตัวไหนหือก็จะให้แบบหมาเนี่ยมามาขู่อะไรเงี้ยค่ะใช่ก็ ก็เหมือนหลอกแบบสัตว์ตัวอื่นทำงานนะก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนบริหารอะไรเงี้ยค่ะหลังจากนั้นนะมันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเนี่ยมันหยัดเจ็ดประการที่ที่บอกตั้งแต่ครั้งแรกอะไรเงี้ยค่ะมันก็เริ่มพอมันมีอำนาจเนี่ยมันจะเหมือนมันจะทำอะไรก็ได้แล้วก็ค่อยไปแบบอย่างหมูเนี่ยกินเหล้าใช่ไหมเออเขาก็บอกว่าห้ามกินเหล้าแต่ไปเขียนเพิ่มว่ามากเกินไปอ่ะก็คือแสดงว่ากินเหล้าได้แต่ว่าห้ามมากเกินไปแค่นั้นอะไรเงี้ยค่ะบัญญัติคือห้ามนอนบนเตียงอะไรเงี้ย เออหมูเนี่ยก็เริ่มเข้าไปแบบไม่นอนในฟาร์มสัตว์นะคะไปนอนบ้านของเจ้าของไร่คนก่อนอะไรเงี้ยเออแล้วแบบสัตว์ก็เห็นว่าเอ้ยเธอเนี่ยไปนอนบนเตียงนะแต่ว่าก็ให้หมูอีกตัวหนึ่งอะค่ะที่เป็นลูกสมุนเนี่ยเขียนว่าที่มีผ้าปูที่นอนอะไรเงี้ยก็คือแบบนอนบนเตียงได้แต่ว่าห้ามมีผ้าปูที่นอนอะไรเงี้ยเหมือนหมูตัวนั้นนะคะก็จะแบบแหกกฎมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ตัวเองเนี่ยมีอำนาจหลังจากนั้นเนี่ยเริ่มจะไม่ปรากฏตัวต่อสาธารณะอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ากลัวถูกลอบฆ่าอะไรอย่างงี้ด้วยนะก็อันเนี้ยหมูนอนบนเตียงอะไรเงี้ยแล้วก็ให้หมาเฝ้าเพราะว่ากลัวคนถูกลอบฆ่าสัตว์เนี่ยทำงานแล้วได้อาหารได้นมอะไรเงี้ยมาใช่ไหมคะก็ต้องมีแผนกชิมอาหารก่อนที่จะให้หมูตัวนี้เออเพราะว่ากลัวแบบท่านผู้นำถูกลอบฆ่าอะไรอย่างนี้เลยอ่ะมันมันขนาดนั้นเลยอ่ะก็คือคนไม่ได้รักแหละเออแต่ว่าแค่แค่ตัวเองมีอำนาจอะไรเงี้ยก็มีการมอบเหรียญกล้าหาญให้กับตัวเองด้วยนะทั้งที่แบบเออไม่ไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะแล้วเวลาแบบจะเจรจาอะไรเงี้ยต้องใส่แบบเหรียญกล้าหาญเต็มยศด้วยนะแบบ เอ๊ะ อะไรอะไรเงี้ย เออ ก็สัตว์อื่นๆเนี่ยที่พากันอดอยากนะคะ เพราะว่าได้อาหารน้อยมากๆ แล้วก็ได้แบบต้องทำงานหนักอะแต่พวกหมูเนี่ยกลับแบบ มีคางแบบ ชั้นของคางอะเพิ่มขึ้นนะคะ ก็คือไม่ทำอะไรเลยแต่ว่ากลับบริโภคแบบเยอะมากๆเลยอะแล้วก็ถ้าใครคิดต่างจากสัตว์ตัวอื่นอะไรเงี้ย ก็จะให้แบบเออพูดกล่อมว่าเนี่ยเขาแบบดีที่สุดนะเขาทำเพื่อไร่ของเรานะทั้งที่เขาแบบไม่ค่อยได้ทำอะไรเลยอะไรเงี้ย หรือว่าแม้กระทั่งเพลงที่เออทุกคนเนี่ยร้องปลุกใจเพื่อฮึกเหิมในการปฏิวัติไร่แห่งนี้นะคะ ก็ถูกสั่งห้ามร้องเลยนะ เพราะว่าเขาบอกว่าเออเนี่ย ก็เราปฏิวัติได้แล้วนี่ เออร้องเพลงทำไมจะปฏิวัติอีกรอบเหรอ สั่งห้ามแบบให้ร้องเพลงเลยนะคะ ถ้าสัตว์ตัวไหนร้องเนี่ยก็คือ ถูกฆ่าค่ะ เออมันแบบเหมือนเรื่องเนี้ยมันมันเศร้าอ่ะ คือสัตว์ทุกตัวก็เหมือนแบบ ตกอยู่ในอำนาจที่ที่บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นไทยนะ ตัวเองแบบทำเพื่อไร่ของเราอะไรเงี้ยค่ะ เออแบบไม่ได้ทำให้มนุษย์นะ เราทำเพื่อเราเนี่ยจะได้มีชีวิตที่ดีในอนาคต เราทำเพื่อไร่ของเราไร่ของเราแต่ว่า จริงๆไม่เคยมีสัตว์ตัวใดได้แบบได้เกษียณเลยอะเออเพราะก็สัตว์ในเรื่องเนี้ยแบบเออได้ทำงานจนตายนะ แล้วก็อ่านไปเรื่อยๆอ่ะมันก็รู้สึกถึงความโหดเหี้ยมมากๆอะค่ะ แล้วก็กว่าสัตว์ตัวอื่นจะรู้ตัวนะ มันก็หนึ่งรู้สึกว่ามันก็สายเกินไปแล้วที่จะแก้ไขอะไรเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้เรื่องนี้หนึ่งรู้สึกว่ามันมันเศร้ามากๆเลยอะบทสรุปของตัวละครในไร่แห่งนี้มันมันน่าเศร้ามากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะก็คือตัวมาบ็อกเซอร์นะคะ เออ มันทำให้รู้สึกว่า เออ ชีวิตมันจะต้องโหดร้ายได้ขนาดนี้เลยหรออะไรเงี้ย แต่พออ่านอ่ะ มันก็เจ็บปวดมากๆเหมือนกันนะคะ เมื่อมีอำนาจอยู่ในมืออะค่ะ เออ มันก็จะแสดงท่าแท้ออกมานะ แล้วก็ เนี่ยแบบตอนจบอะ หมูก็ใส่เสื้อเหมือนคนด้วยนะคะ แล้วก็เดินสองขา เออ เหมือนเหมือนมนุษย์ด้วยนะ ที่บทบัญญัติข้อสุดท้ายค่ะ ที่บอกว่าสัตว์ทุกตัวเท่าเทียมกันนะคะ สุดท้ายเนี่ยเขาก็แก้เป็นสัตว์ทุกตัวเท่าเทียมกันนะคะ แต่สัตว์บางตัวนะคะ เท่าเทียมกันมากกว่าสัตว์อื่นๆค่ะนะคะ อยากให้ทุกคนได้อ่านกันมากๆเลย เรื่องราวก่อนที่มันจะถึงบทสรุปอ่ะ มันทำให้เราได้คิดอะไรหลายๆอย่างมากเลยค่ะ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยไร่แห่งเนี้ยก็จะมีมนุษย์เนี่ยมาดูด้วยที่หมูอะค่ะ เป็นเจ้าของไร่ก็จะเป็นเหมือนไร่ตัวอย่างในอังกฤษเลยนะ เพราะว่าเพราะว่าอะไร เพราะเขาเห็นสัตว์ในผองไร่แห่งนี้นะคะทำงานมากกว่าสัตว์อื่นๆนะ แล้วก็ได้รับอาหารน้อยกว่าสัตว์อื่นๆนะคะ ทั้งในมณฑลก็คือแบบทั้งในประเทศอังกฤษอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ พวกมนุษย์อ่ะก็เลยมาดูงานของของไร่แห่งนี้นะคะ เพราะว่ากดขี่แบบ พวกสัตว์ได้ ได้เยอะมากๆอ่ะเออเพราะทำงานก็มากกว่าให้อาหารก็แบบ ก็น้อยกว่าสัตว์ตัวอื่นอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีแบบมนุษย์อ่ะเขาบอกว่า ถ้าพวกคุณมีสัตว์ชั้นต่ำที่ต้องจัดการให้อยู่ในกำมือ เราก็มีพวกชนชั้นล่างยังไงล่ะแบบโหถูกว่าประโยคนี้แบบคือเจ็บปวดมากๆเลยค่ะแล้วก็หมูเนี่ยสุดท้ายเนี่ยเขาก็เปลี่ยนชื่อจากไร่ของผองสัตว์นะคะเป็นไร่ของชื่อเดิมนั่นแหละคือไร่ของแมนเนอร์นะคะแล้วก็หมูเนี่ยก็เอาเสื้อของเจ้าของไร่คนเก่าเนี่ยค่ะมาใส่ค่ะแล้วก็เดินสองขานะคะแล้วก็มือสองข้างเนี่ยไอ้ที่มันเป็นขาหน้าก็มาถือแส้ค่ะแล้วก็หวดพวกสัตว์ที่อยู่ในไร่ตัวอื่นอะไรเงี้ยเออมัน มันถูกกดขี่หนักกว่า หนักกว่าเจ้าของไร่คนเดิมอีกนะเหมือนพวกสัตว์อะค่ะก็ถูกกดขี่กันมานานแล้วนะจนจำไม่ได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ยเขาเขาใช้ชีวิตกันยังไงอะไรเงี้ยค่ะเมื่อก่อนกับตอนนี้อันไหนมันหนักกว่ากันนะคะเพราะมันได้ลืมเลือนไปหมดแล้วค่ะเป็นวรรณกรรมที่เสียดสีสังคมที่มันมันดีมากๆค่ะแล้วก็ให้ข้อคิดอะไรหลายอย่างนะคะหนังสือที่อื่นที่หนึ่งเคยอ่านมาก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเจ็บปวดมากเลยนะมันเจ็บปวดมากๆเลยนะแต่หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่หนึ่งรู้สึก มันมันเจ็บปวดมากๆมากๆมากๆจนกระทั่งแบบมันเจ็บปวดเกินไปที่ที่เราจะได้เห็น พวก พวกสัตว์ที่มันมันทุกข์ทรมานนะคะเออมัน เป็นหนังสือที่เจ็บปวดมากๆเลยค่ะอืม ก็เรื่องนี้นะคะ Animal Farm เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะเจ็บปวดนะแต่ก็อยากให้ทุกคนนั้นนะคะได้อ่านเรื่องนี้กันนะเป็นหนังสือที่หนึ่งรู้สึกว่าโอ้มันมันดีมากๆค่ะแล้วก็อาจจะทำให้เราแบบได้มองอะไรได้ได้กว้างขึ้นนะคะก็เป็นหนังสือที่ที่สุดยอดมากๆสำหรับหนึ่งค่ะก็ถ้าใครอาจจะรู้สึกว่าเออปกเล่มเดิมมันดูน่ากลัวไปนะคะแต่ว่ามันสะท้อนหมูในเรื่องนี้ได้ได้ดีมากๆเลยนะปกเล่มเดิมนะเออแต่ว่าใครรู้สึกว่าเออถ้าอ่านแล้วมันจะเจ็บปวดมากๆอะไรเงี้ยเอออ่านเป็นเวอร์ชันอันนี้ก็ได้นะคะเพราะว่ามันก็จะมีแบบเออเป็นรูปให้เรารู้สึกว่าไม่ให้ดูทุกข์ทรมานในการอ่านจนเกินไปว่าเออเราสงสารสัตว์มากๆเลยอะไรเงี้ยค่ะก็เออแนะนำเรื่องนี้นะคะ Animal Farm ค่ะก็สุดท้ายแล้วนะคะถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่าคอมเมนต์คุยกันได้นะคะก็เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย